สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 เมษายน 2568 ครับ ท่านกำลังอยู่กับลุงออสนะครับที่ศูนย์การเรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสาที่ตำบลศาลายา อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานี่นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะมีผลการทดลองนำเสนอนะครับผลการสาธิตนำเสนอเกี่ยวกับจุลินทรีย์จิตอาสาตัวนี้นะครับ ซึ่งหลายภาคส่วนก็นำจุลินทรีย์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กันมากมายนะครับ อย่างที่จังหวัดปราจีนบุรีนี่ก็ประสบความสำเร็จครับ ผลิตจุลินทรีย์ได้เป็นหมู่บ้านเลย นะครับ แล้วสำหรับฐานการเรียนรู้ก็มีหลายจุดนะครับในจังหวัดนครปฐมอย่างที่ฟาร์มปฐมเกษตรนะครับ ก็สามารถผลิตจุลินทรีย์ไปได้เป็นหลักแสนลิตร แล้วก็มีหมูถึง 20,000 กว่าตัวนะครับ ก็สามารถกำจัดกลิ่นเหม็นเบ็ดเสร็จนะครับ หลังจากถูกชาวบ้านร้องเรียนเรื่องกลิ่นเหม็นนะครับ ก็ได้ปรับปรุงโดยใช้จุลินทรีย์จิตอาสานะครับ เกิดจากน้ำทิ้งจากคนงาน 100 คนนะครับ ที่นั่นก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับ ฟาร์มต่างๆ ทั่วประเทศ ฟาร์มหมู ฟาร์มไก่ ฟาร์มวัว ฟาร์ม สุกรต่างๆนะครับ ก็เดินทางมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็มีบริษัทภาคเอกชนหลายๆ บริษัทไม่ต่ำกว่า 5 บริษัทนะครับ ก็ได้นำจุลินทรีย์ไปขยาย และก็ไปแก้ปัญหาให้กับฟาร์มต่างๆ ใน จังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยที่ถูกร้องเรียนนะครับ อย่างเช่นจังหวัดราชบุรีนี่ก็ร้องเรียนถึงกระทรวงเลยนะครับ แล้วก็จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ไปที่เชียงใหม่ แล้วก็ไปที่ทางชลบุรีนะครับ แล้วไปที่จังหวัดตรังและหลาย ๆ จังหวัดนะครับ ที่เดินทางมาเรียนรู้แล้วก็นำจุลินทรีย์แล้วก็ไปต่อๆกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจจุลินทรีย์จิตอาสาในเรื่องของการปลูกผักนะครับ ก็ที่ร้อยตำรวจตรีประยูรกลิ่นผลหน้าอบตศาลายานะครับ ที่นั่นก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ครับ สามารถที่จะปลูกผัก 3 ปีแล้วนะครับ โดยไม่ต้องใช้สารเคมีเลย และกำจัดน้ำเสียบริเวณโดยรอบด้วยนะครับ ก็ไปเรียนรู้ได้ที่นั่น ถ้าสนใจในเรื่องของการกำจัดน้ำเสียนะครับ ก็ไปที่ ตำบลไร่ขิงนะไปหาคุณชัยวัฒน์เกตแก้วนะครับ เลขาท่านนายกนะครับจำหลัดนะครับ ซึ่งสามารถเปิดศูนย์การเรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสาที่วัดท่าผู้ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ผลิตไปได้ 5,000 กว่าลิตรนะครับกำจัดน้ำเสียไปหลายคลองเลยทีเดียว และยังมีอีกหลาย ๆ จุดนะครับ ก็จะนำเสนอและก็ติดตามใน YouTube นะครับ ก็จะนำผลงาน แล้วสำหรับจุลินทรีย์จิตอาสาตัวนี้ครับ ท่านนำไปขยายง่าย ๆ นะครับนำแกลลอนขวด 5 ลิตรมานะครับ แล้วใส่ข้าวมาเลยครึ่งหนึ่งลุงอ้อยก็จะเติมจุลินทรีย์ให้เต็มขวด แล้วท่านก็ไปขยาย สังเกตดูที่มีฝ้าขึ้นจากขวดหนึ่งเป็น 2 เป็น 4 เป็น 8 เป็น 16 เป็น100ขวดตามแต่ท่านต้องการนะครับสำหรับศูนย์การเรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสาแห่งนี้ ถนัดในเรื่องการเปลี่ยนเศษอาหารนะครับ ใบไม้เศษอาหารต่างๆ ให้กลายเป็นดินตั้งแต่ 13 วันขึ้นไปนะครับ โดยมีผลการทดลองเยอะแยะเป็นร้อยตอนให้ท่านได้ชม แล้ววันนี้ก็มีอีกตอนหนึ่งนะครับ ที่จะพาชม บริเวณโดยรอบนะครับท่านจะเห็นว่าถ้าไม่มีพื้นดินก็ใส่กระบะแบบนี้เอาเศษอาหารใส่ถังฟั่มมีใน YouTube ก่อนหน้านี้นะครับหรือจะเป็นถังกระทรวงมหาดไทยแบบนี้นะครับที่เจาะรูที่ก้น 100% เลยนะครับแล้วไม่ต้องฝังดินเห็นไหมครับไม่มีกลิ่นหนอนไม่ขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นดินโดยเร็วหรือจะเป็น13วันฟั่มถังแบบนี้ก็สามารถจะเปิดนำถังไปใช้ได้แล้วนะครับปั๊บเป็นไงฮะกองดินง่ายดายทีเดียวเชียวหรือจะเป็นล้อยางรถยนต์ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เห็นไหมครับยุบสลายไปแล้วนะ27 วันเป็นดินตามหลักสูตรเป๊ะเลยฮะ27 วันเป็นดินหมดทั้งนี้แล้วก็นำดินออกไปใช้ได้นะครับก็มีฐานการเรียนรู้ให้ชมเยอะแยะแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็มีสูตรมาอีกแล้วครับมีโจทย์มามีขยะ3ถังเราจะสามารถเปลี่ยนขยะเหล่านี้ให้เป็นดินภายใน13 วันนะครับ มีให้ชมอย่างจุใจใน YouTube นะครับเดี๋ยวจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวางถังใบนี้ทะลุที่ก้นเลยก็ไม่เป็นไรใช้ได้ครับเดี๋ยวเราจะนำเศษอาหารใส่ตรงนี้นะครับก็คอยติดตามชม ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามีทั้งเปิดถังและมีทั้งฟั่มถังและมีทั้งเป็นกองดินแล้วนะครับ มีให้ชมอย่างจุใจเลยเปิดออกมานะฮะถ้าครบ10 วันแล้วฟั่มถัง นะ10 วันแล้ว ก็ฟั่มถังนะครับแล้วก็อีก3 วันเปิดถังนำถังไปใช้ครับรวมถึงการกำจัดขยะใบไม้และเศษอาหารแบบเป็นถังเทศบาลใหญ่ๆแบบนี้ก็มีให้ชมใน YouTube เยอะแยะเลยครับตอนนี้ถ้าฟั่มถังออกมานะครับแล้วทิ้งไว้1 อาทิตย์เปิดขึ้นมาก็จะกลายเป็นก้อนดินขนาดใหญ่เลยนะครับมีให้ชมอย่างจุใจ แล้วมีทั้งเรื่องราวของการขยายจุลินทรีย์ด้วยนะครับเดี๋ยวทุกท่านคอยติดตาม ในช่วงต่อไปนะครับวันนี้ก็จะสาธิตวิธีการเปลี่ยนเศษอาหาร นี่นะครับ3ถังนี้ให้เป็นดินภายใน13 วันนะครับ ใช้จุลินทรีย์ตัวไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้จุลินทรีย์จิตอาสาเสมอไปนะครับวางตัวเป็นกลางไว้ก่อน เอาละครับท่านผู้ชมและนี่ก็ได้เวลาที่จะสาธิตวิธีการเปลี่ยนเศษอาหารทั้ง3ถังนี้นะครับให้กลายเป็นดินภายใน13 วันแล้วนะครับอันดับแรกเราก็จะต้องราดจุลินทรีย์ ลงไปในถังแบบนี้ที่ก้นถังนะครับอันดับต่อไปซึ่งก้นถังเนี่ยนะครับเราจะรองด้วยใบไม้นะครับอันดับต่อไปเราจะเทจุลิน เศษอาหารทั้ง3ถังนี้ซึ่งฝนตกลงไปน้ำก็เต็มน้ำหนักมากเลยเดี๋ยวลุงก็จะเทแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับถังที่1เทลงไปแล้วนะครับแล้วลุงก็ล้าง โทษทีล้างถังด้วยจุลินทรีย์นะครับแล้วก็ราดไปอย่างนี้เห็นไหมครับเศษอาหารมีอะไรบ้างถังต่อไปครับลุงออสได้เทถังที่2ไปแล้วแล้วก็เอาจุลินทรีย์ล้างถังแบบนี้ไว้ก่อนครับ นะครับ ลองดูนะครับว่ามีอะไรบ้างในถังที่2และที่สังเกตก็คือน้ำเนี่ยจะไหลจำนวนมากเลยครับออกมาจากก้นถังแต่สิ่งที่มหัศจรรย์จะเกิดขึ้นน้ำจะซึมหายไปหมดโดยท่านไม่เห็นมันเกะกะลูกตาเลยครับเดี๋ยวรอสักครู่มันจะซึมหายอย่างเร็วเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้ทำให้ดินบริเวณที่วางถังเนี่ยร่วนซุยไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวซึมหายเกลี้ยงนะครับเอาถังต่อไปถังที่3ท่านผู้ชมครับถังที่3ลุงออสได้เทลงไปแล้วนะครับแล้วก็ล้างถังด้วย จุลินทรีย์จิตอาสาแบบนี้ครับขั้นตอนสุดท้ายคือนำใบไม้มาปิดเป็นว่าจบพิธีง่ายนิดเดียวและหลังจากนี้นะครับอีก10วันเราก็ฟั่มถังลงแล้วก็ทำไมรู้ไหมครับ อีก3วันนับจากนั้นก็เปิดนำถังไปใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูให้เห็นกันว่าน้ำจำนวนมากนี้จะหายไปไหนนะครับเดี๋ยวจะเทน้ำจากก้นถัง3ถังนี้ลงไปด้วยครับลุงออสได้เทน้ำจากก้นถังล้างถังลงไปเรียบร้อยแล้วน้ำทั้งหมดก็จะไหลลงมาเดี๋ยวท่านดูนะครับ ไม่เหลือแล้วครับเดี๋ยวจะซึมหายไม่เห็นเกะกะลูกตาแน่นอนเดี๋ยวลุงออสจะไปนำใบไม้มาปิดก่อนนะครับ ท่านผู้ชมขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการนำใบไม้มาปิดนะครับแล้วก็รอดปิดท้ายด้วยจุลินทรีย์จิตอาสา เรียบร้อยทุกอย่างก็จบแล้วแค่นี้เองครับไม่ถึง5นาทีเลยและน้ำเป็นไงฮะซึมหายเกือบแห้งสนิทแล้ว ไม่มีกลิ่นนี่แล้วไปตอบโจทย์ที่ท่านนายกเหล่ากาชาดเคยถามลุงออสว่า ขยะที่ศาลากลางมีกลิ่นเหม็นและน้ำเฉอะแฉะแก้ปัญหาได้ไหมแก้ได้เลยครับก็แบบนี้เองแหละครับ ก็หันมาทดลองทำกันนะครับแล้วเราก็จะมีดินเต็มบ้านเต็มช่องไปหมดเลยตอนนี้นะฮะ เราจะพาทุกคนมาชมกองดินที่เห็นไหมฮะเพิ่มมาอีก3ถังแล้ว เพิ่มมาอีกถังที่4แล้วนะดินของบ้านเราก็ จะมากขึ้น จะสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆเห็นไหมครับ นี่ล่าสุด <laughs> นี่ล่าสุดของวันนี้นะครับ จุดตำแหน่งที่ลุงออส เอาถังเมื่อสักครู่ไปตั้งนะฮะลุงออสก็แซะดินบริเวณนี้มันใส่ก็เลยได้ดินเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยล่าสุดภายใน1อาทิตย์นะฮะกองเราเนี่ยภายใน1อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องซื้อดินนะเราก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ย สบายไหมล่ะครับโลกก็ไม่ร้อนแล้วก็ ภาวะโลกร้อนก็จะไม่เกิดขึ้นขยะล้นเมืองบ่อขยะไม่พอทิ้งก็จะไม่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นคือขยะหายไปนี่นะครับก็ค่อยแก้ปัญหากันเองว่าถ้าขยะหายไปจะทำอย่างไร <laughs> ลุงว่าไม่รู้นะลุงแค่แนะนำสิ่งเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ ครับทุกท่านครับวันนี้เป็นวันที่15เมษายนนะครับ ลุงออสจะพาทุกท่านมาชม ผลมะนาวที่บ้านลุงออสนะครับ ซึ่งเป็นมะนาวที่ โคนต้นนะครับ ได้ฝังเศษอาหารแบบกระทรวงมหาดไทยนะครับถังเจาะรู นะครับเราก็จะพบว่า มะนาวเนี่ยนะฮะ ก็จะออกดอกออกผลทั้งปีฮะแล้วก็ดกมากๆดกจนต้นเนี่ยเอ็นไปเลยครับ โดยเฉพาะด้านนอกเนี่ยดกมากดกจัดนะครับแล้วก็ เราไม่ได้ออกแบบรุ่นเดียวนะครับ ออก ทั้งปี ออกทั้งปีหมายความว่ามีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ เนี่ย นี่ฮะมีทั้งลูกเล็กและมีทั้งลูกใหญ่เดี๋ยวลง ตลอดแล้วก็ผลเนี่ยนะครับ ใหญ่เท่ากับส้ม เท่ากับส้มเขียวหวานเลยนะครับ เนี่ยฮะ นี่ฮะ ใหญ่ไหมฮะไม่ ใหญ่เท่ากับส้มเขียวหวานเดี๋ยววางก่อน นะครับใหญ่มากๆแล้วว่ามือลุงออสเนี่ย เล็กไปเลยครับผลนี่ใหญ่มาก นะครับ เรามาชมกันต่อ นี่ครับ เหตุผลที่มะนาวเนี่ย ดกแล้วออกลูกโอ้โหข้างบนนู้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับท่านผู้ชม เยอะมากๆแล้วก็ บ้านไหนไม่มีมะนาวที่นี่จะมีมะนาวทานทั้งปี นะครับแล้วก็ เราจะสังเกตเห็น ว่าที่บริเวณโคนต้นมะนาวนี่คือต้นมะนาวนะต้นนิดเดียวนะแต่ให้ผลดกมากเราได้ฝังเศษอาหารไว้ที่นี่นะครับ เปิดดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับย่อยสลายเราใช้จุลินทรีย์จิตอาสา เห็นไหมครับ มะนาวเป็นลูกๆส้มเป็นลูกๆ เปลือกไข่นะเป็นปุ๋ยเป็นดินหมดแล้วฮะ ให้กับมะนาว ต้นนี้ครับ โอ้โหเป็นไงครับ ครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่งครับของมะนาวต้นเมื่อสักครู่นี้ครับ เนี่ยมุมด้านนอกมุมที่โดนแสงแดด ส่วนใหญ่ต้นไม้ของลุงออสเนี่ยจะไม่ค่อยได้โดนแสงแดดแล้วนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า ต้นไม้ได้คลึ้มปิดไปหมดเลย นะครับมีแต่ความร่มเย็น นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านเศษอาหารอย่าทิ้งนะครับ ไม่จำเป็นต้องทิ้งเลย ใส่ไปที่โคนต้นไม้รากจุลินทรีย์อะไรก็ได้มันจะเป็นจุลินทรีย์จิตอาสาแบบลุงออสนะครับมีเยอะแยะไป นะปรึกษากรมวิชาการเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ เราจะได้มีผลหมากรากไม้มีมะนาวทานตลอดทั้งปีเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน 2568 นะครับ เช้าตื่นมาออกกำลังกายนะครับออกปั่นจักรยานได้ 20 กว่าโลนะครับ 20 กว่ากิโลก็แวะมาเยี่ยมยุทธศาสตร์เมืองจุลินทรีย์นะครับ เพื่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจชุมชนนะครับอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนนะครับ โดย ท่านกำนันอัครเดชกันหาลีนะครับ หรือว่าท่านเขาที่เป็นรู้จักกันในนามของFC ก็คือท่านกำนันตุ้ยนะครับ กำนันตำบลลาดตะเคียนนะครับ แล้วก็เป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอกบินด้วยนะครับนี่ มาดู หลังจากพักเชื้อไว้ แล้วก็ยังมีพี่น้องประชาชนมา ตักเอาไปใช้นะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ มีตักมีเติม มีให้อาหารนะครับทำตามขั้นตอน วันนี้หน้านี้เดี๋ยวผมมาคนนะครับ เดี๋ยวจะมาคน ให้จุลินทรีย์มีความเคลื่อนไหว ให้มันตื่นตัวแล้วมีอาหาร วันนี้มีงานวัดด้วยนะครับ งานบวชคาดว่าเครือข่ายก็น่าจะเอาข้าวสาร เอา เศษอาหารนะครับ มาหมักทำปุ๋ยจุลินทรีย์เช่นเดียวกันนี่ครับ ที่หมักไว้นะครับ หลายวันแล้วครับพอสมควร ไม่มีกลิ่นนะครับ ปกตินี่จะอยู่ไม่ได้เลยถ้าใส่เศษอาหารแบบนี้ลงไปนะ นี่ก็คือ ผลประโยชน์ที่ ชุมชนและก็ตำบลลาดตะเคียนได้รับนะครับนี่ศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้จุลินทรีย์จิตอาสาแล้วก็เป็นศูนย์ ของ เกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับนี่มีแหนแดงนะครับนี่เป็นแหนแดงนะครับ แหนแดงใส่ งามนะครับในช่วงนี้ฝนตก นี่มีทดสอบไส้เดือนนะครับมีการเลี้ยงไส้เดือน นี่ ไส้เดือนนี่เลี้ยงตั้งแต่วันที่30 กันยายน 2567เนี่ยก็ยังมีหมุนเวียนไปเรื่อยๆมีผัก นี่สดชื่นมีคะน้าใบหยิก โอเคแล้วก็มี อันนี้มีผำนะครับมีผำช่วงนี้ฝนตกหนักอาจจะน้ำล้นมาหน่อย เราก็ยังให้ประโยชน์กับ ชุมชนในการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ไปด้วยกันนะครับอย่าลืม เข้ามาติดตามชมก็ได้นะครับมาให้กำลังใจกันแล้วก็ส่งข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆมาให้กำลังใจกับ ชุมชนในตำบลลาดตะเคียนให้สมกับคำ ที่เราได้รับตำแหน่งมานะครับตำบลเข้มแข็ง แล้วก็ หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านกำนันด้วยนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับบ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หรือว่าบ้านอยู่เย็นนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2568 นะครับ จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวที่ศูนย์ ปัตตาพูดของเทศบาลเมืองไร่ขิง ถึงจะผ่านมาเป็นวันเวลามาเป็นปีแล้วไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย ทั้งในแม่น้ำลำคลอง และบำบัดกลิ่นเน่าเสียต่างๆตามครัวเรือน หรือไปใช้เป็นเชื้อปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับ บำรุงพืชผักต่างๆ ไปมากมายนะครับ ก็จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวของศูนย์เทศบาลเมืองไร่ขิง ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ทุกถังนะครับทุกถัง ขึ้นคว้าสวยงามนะครับ ก็ สามารถไปนำไปใช้ประโยชน์ได้ตลอดเวลา แม้วันเวลาล่วงเลย มา เป็นปีเกือบ2 ปีแล้วนะครับก็จำนวนประมาณเกือบ10,000 ลิตรนะครับ ก็ไปใช้ประโยชน์ที่ผ่านมามากมายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับตั้งแต่อาจารย์ออสหรือคุณวิรัช จำปานิล พี่พลอยนิสาหรือจงรัก คุณปณทัศน์หรือพี่อ้วนรวมทั้งนายกเทศมนตรีเรื่องเมืองไร่ขิงนะครับ ท่านจำรัดตั้งแต่คุณธรรมนะครับ ที่ช่วย support และดูแล ก็ให้ความรู้นะครับ ต่างๆนะครับก็ขอบคุณมาโอกาสนี้ก็วันนี้ก็ เป็นวันดีด้วยนะครับตรงกับวันเกิดของกับผมเองนายชวัฒน์เกตแก้วนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภาพของต้นอ้อยที่กำลังเจริญเติบโตอย่างงดงาม ตัวนี้อยู่ในพื้นที่ครับใกล้กับฟาร์มปฐมเกษตรครับ ฟาร์มที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 100%ครับไม่ใช้สารเคมี และเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เขาใช้น้ำขี้หมูที่ผ่านจุลินทรีย์จิตอาสาเรียกน้ำขี้หมูจากบ่อสองบำบัดด้วยจุลินทรีย์จิตอาสาแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ชาวสวนชาวไร่อ้อยนะครับ ก็จะไปขอน้ำจากทางฟาร์มปฐมเกษตรสูบขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่รถนะครับ แล้วก็จะมาฉีดรถตามไร่อ้อยต่างๆ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ใช่อะไร โอ้โห อ้อยนี่งามแล้วก็โตเร็วมากๆ ที่ท่านเห็นต้นใหญ่ ๆ ที่เห็นนั่นน่ะก็ทยอยตัดทยอยปลูกไปนะครับ นี่เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับ ก็ต้องขอ ชื่นชมฟาร์มปฐมเกษตรจำกัดนะครับตำบลหนองงูเหลือม ที่มีเมตตาที่จะแบ่งปันน้ำทิ้งขี้หมูที่ผ่านจุลินทรีย์ ให้ชาวบ้านนำมา ลดพืชผักทำให้ประหยัดด้วย แล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดินก็จะร่วนซุยดีด้วยครับ ขอชื่นชมครับ